ล่องใต้เป็นนครศรีธรรมราช
ที่บ้านทางพูนหมู่1ตำบลดอนตรออำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช มังกรตัวใหญ่ความยาวประมาณ1 เมตรครึ่งที่เห็นอยู่นี้แกะสลักมาจากไม้ขนุน ฝีมือการแกะของคุณตาบุญเลิศนาคบรรจงอายุ80ปี เป็นคนอายุ80ปีที่ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉงและสายตาดีมาก คุณตาใช้เวลาแกะมังกรตัวนี้มาแล้ว3 เดือน ตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนการขัดและลงสี คุณตาบอกว่าไม้ขนุนชิ้นนี้ได้มาจากเพื่อนบ้าน เมื่อได้มาแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจจินตนาการเป็นมังกรคาบแก้ว มังกรตัวนี้แกะจากไม้ชิ้นเดียวทั้งท่อน คุณตาบอกว่าเกล็ดมังกรทุกเกล็ดเกิดจากค้อนและสิ่วที่บรรจงสลักทีละแผลอย่างพิถีพิถันและตั้งใจ เห็นฝีมือดีแบบนี้คุณตาไม่ได้จบศิลปะหรือช่างแกะสลักนะครับ อาศัยความชอบและจินตนาการ มองไม้แล้วก็สร้างภาพขึ้นในใจแล้วลงมือแกะทันที มังกรคาบแก้วตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของ คุณตาตั้งราคาไว้ที่ 15,000 บาทใครสนใจซื้อไปประดับบ้านประดับสวนติดต่อคุณตาไปได้เลยครับ
น่าจะสักหมื่นว่าเลย14,000 6-7,000กันแล้วแต่ผมไม่ใช่หยุดได้อย่างไม่ก็อีล็อกเขาแก๊กอยู่ในโปรว่าถ้าไม่ทำเลยเครียดสมองเราจะอยู่กับไอ้นี่หยิบไปนู่นมาทำสักนิดสักคุยก็ไม่หวาแต่เราก็แต่ให้ได้ทำไว้เลย
เห็นผู้สูงอายุสุขภาพดีทำงานอย่างมีความสุขและชื่นใจครับ